เนี่ยดูท่ากินหญ้าเขา ดูท่ากินหญ้าเขา ดูท่ากินหญ้าสายป่านดิ อุ้ย หญ้าก็กินนมก็กิน เฮ้ย เฮ้ย กินหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวนี้น่ะ ฮะ กินหมดทุกอย่างเลย กินเก่งด้วย เนาะ นู่นน่ะเพื่อนเขา กินเก่งด้วย กินทุกอย่างเลย ดู ก้มหน้าก้มตากินไม่สนใจใครเลย เดี๋ยวนี้กินเก่งนะนี่สายป่านนี่ เนาะสายป่านเนาะ คุณน่ะ ตัวจะมั่มเลย ตัวอ้วนแล้ว เนาะ อืม อร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลยเนาะสายป่านเนาะ ดู อยู่กับเพื่อน โอ้ย อร่อยใหญ่เลยเนาะ เนาะสายป่านเนาะ อุ้ยอร่อยใหญ่เลย กินอย่างแซ่บเลย ดูท่ากินเขาดิน่ะ อืมอืมอืม อืม อืม ไม่สนใจใครแล้ว กูจะกินอย่างเดียวละ จะกินอย่างเดียวละเอาเงยหน้าหน่อยเร็ว เงยหน้าหน่อย จะก้มหน้าก้มตากินอยู่ได้เว้ย เงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย จะก้มหน้าก้มตากินหลาย เงยหน้ามั่งสายป่านเอ้ย <laughs> โอ้ยหนอ โอ้ยหนอเอ้ย เอาเงยหน้าเบิ้งเงยหน้าบ้างเร็ว ไม่สนน่ะ ไม่สนน่ะกูจะกินอย่างเดียวอ่ะ อืม กูไม่สนน่ะ เออ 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 โอ้ โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ย แซ่บเลย แซ่บเลย แซ่บไม่ลืมหูลืมตา เนาะ แซ่บไม่ลืมหูลืมตาเลย อย่างแซ่บ อย่างแซ่บเลยเนาะ เนาะสายป่านเอ้ย แซ่บอย่าบอกใคร หือ เฮ้ย เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะให้เลิกกินนมแล้วเนี่ย อีกหน่อย แม่อยากมีน้องแล้วนี่สิให้เศร้ากินนมเหรอ มึงอย่าจือ อีกจักเดือนเนี่ย ได้สองเดือนแล้วสายป่านได้สองเดือนกว่าแล้ว อีกสามเดือน อีกสามเดือนเนี่ย เขาก็เศร้าให้กินนมเหรอ ขนาดว่าสองเดือนมันก็ยังโตบางใหญ่หนึ่งเนาะ อีกสามเดือนมันก็สิใหญ่เกือบซ้ำแม่มันหรอวะ <laughs> เนาะ ก็สิได้เศร้ากินนมเหรอ เฮ้ย คักแท้ๆ อืม เออ พูดนะ ดึกเอา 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 ดึกเอา